นายศรัณย์วุฒิ สรัญเกตหัวหน้าพรรคเพื่อชาติสสอุตรดิตถ์เขตสองพร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านตำบลท่าแฝกอำเภอน้ำปาดและตัวแทนชาวบ้านจากตำบลนางพญาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าพบนายนิสิตจันทร์สมวงศ์อธิบดีกรมที่ดินณอาคารรัฐประศาสนภักดีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร เพื่อติดตามความคืบหน้าเรื่องที่ดินทำกินของชาวบ้านทั้งสองตำบลในสองอำเภอที่ชาวบ้านได้ยอมเสียสละที่ดินอยู่อาศัยและที่ดินทำกินของตนเองในพื้นที่อำเภอท่าปลาเพื่อการสร้างเขื่อนสิริกิติ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้า อพยพโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ตามที่รัฐบาลจัดสรรให้ใหม่ และต่อมารัฐบาลได้ออกประกาศพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าจริมอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทับซ้อนที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินของชาวบ้านทั้งสองตำบลในสองอำเภอ ส่งผลทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่มีที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยรวมทั้งไม่สามารถขอออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินได้ ทั้งที่ชาวบ้านบางรายได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ก่อนการบังคับใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และก่อนมีการประกาศให้เป็นพื้นที่ป่าส่งผลทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนและยังถูกเจ้าหน้าที่รัฐไล่จับดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าจริมในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน โดยวันนี้ตัวแทนชาวบ้านรวมตัวกันเดินทางมาพร้อมกับนายศรัณย์วุฒิหัวหน้าพรรคเพื่อชาติสสอุตรดิตถ์เขตสองเพื่อรับฟังคำชี้แจงถึงความคืบหน้าในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยซึ่งชาวบ้านต้องการขอเป็นโฉนดที่ดินในเบื้องต้นชาวบ้านขอรับการจัดสรรที่ดินตามที่รัฐบาลจัดให้โดยขอให้กรมที่ดินดำเนินการออกสมุดหรือหนังสือประจำตัวให้กับชาวบ้านที่ได้รับการคัดเลือก โดยนายนิสิตอธิบดีกรมที่ดินกล่าวว่าโครงการคทช.เป็นนโยบายของรัฐบาลจัดให้ประชาชนได้รับสิทธิประโยชน์ถ้าเป็นป่าสงวนแห่งชาติป่าอุทยานหรือป่าไม้ถาวรกรมพัฒนาที่ดินก็ต้องการออกมารวมถึงที่ดินสาธารณะเพื่อนำเอาที่ดินเหล่านี้มาแปลงให้กับประชาชนตามกฎหมายมีที่อยู่ให้ประชาชนครอบครองและใช้ที่ดินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายครั้งละห้าปีในรูปแบบของสหกรณ์ เป็นที่ดินแปลงรวมประชาชนจะได้มีความมั่นใจว่าการจัดที่ดินดังกล่าวจะได้อยู่และอาศัยโดยนำเอาคนดั้งเดิมที่เคยอยู่มาก่อนได้มีสิทธิ์ในที่ดินด้วยการมอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดดูแลหากประชาชนมีเอกสารเพื่อการพิสูจน์สิทธิ์ขอออกโฉนดทางกรมที่ดินก็สามารถดำเนินการได้ โดยจะดำเนินการออกสำรวจโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านในพื้นที่ จากนั้นนายศรัณย์วุฒิพร้อมกับตัวแทนชาวบ้านได้เดินทางไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าพบนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรณีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับที่ดินทำกินและที่ดินอยู่อาศัยถูกป่าสงวนแห่งชาติประกาศทับที่ดินของชาวบ้านและจากการสำรวจที่ดินเพื่อออกคทช.หลายรายตกหล่นจากการสำรวจรวมถึงการเข้าไปในเขตพื้นที่ป่าเพื่อหาของป่ามาดำรงชีวิตประจำวันแต่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุม โดยนายจตุพรปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าเรื่องที่ดินทำกินและอยู่อาศัยที่ชาวบ้านอยู่ก่อนมีการประกาศเป็นป่าสงวนแห่งชาติสามารถตรวจสอบสิทธิ์คืนให้กับชาวบ้านได้โดยการสำรวจภาพถ่ายดาวเทียมและทางกายภาพวิทยาศาสตร์ดูหลักฐานการเข้าทำกินก่อนประกาศเขตป่ารวมถึงเอกสารสคหนึ่งทั้งนี้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีคณะกรรมการในการดำเนินการตรวจสอบในเรื่องนี้ให้กับชาวบ้านแต่ทางรัฐบาลก็ได้ดำเนินการออกหนังสือคทช.ให้กับชาวบ้านเพื่อรับรองการเข้าทำกินและอยู่อาศัยในเบื้องต้นก่อนเพื่อมีสิทธิ์ในการอยู่อย่างไร้ปัญหาแต่ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ ซึ่งนายศรัณย์วุฒิหัวหน้าพรรคเพื่อชาติสสอุตรดิตถ์ได้เข้ามาเร่งรัดเพื่อขอให้ช่วยเหลือและแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านในเรื่องนี้มาตลอดเกือบสองปี โดยในวันที่ สี่ เมษายนนี้ตนพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็จะได้ลงพื้นที่ไปดูแลปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่โดยตรง
วันนี้ก็มาด้วยกันสองส่วน ส่วนของตำบลท่าแฝกกับนางพญา ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ความเดือดร้อนจากการที่ดินทำกิน ที่ผ่านมาเนี่ยบรรพบุรุษเขาเนี่ยหลายที่เลยอยู่มาก่อน แต่ปรากฏว่าทางรัฐเนี่ยก็ไป ไม่พิสูจน์สิทธิ์เลย ก็ไปไล่จับเขา อีกส่วนหนึ่งเนี่ยชาวบ้านทำกินอยู่จริง แต่เป็นเรื่องของคนยากคนจนทำกิน สิทธิอันชอบธรรมยังไม่ได้มีการพิสูจน์ แต่ทางราชการเนี่ยก็ไปจับไปดำเนินคดีกับเขา แต่ที่สุดเนี่ยผมก็เลยหาข้อสรุปว่าจะทำไงไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อน พี่น้องประชาชนเนี่ยในช่วงที่มีการเลือกตั้ง มีประชาธิปไตยมีสส ผมก็ไปต่อสู้ให้ก็มีการช่วยเหลือหรือว่าผ่อนปลนบ้าง แต่ในช่วงไหนที่เผด็จการยึดอำนาจนั้นเนี่ยชาวบ้านก็จะถูกดำเนินคดีอย่างเดียวเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมรับไม่ได้ และสุดท้ายเลยก็คือวันนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นเราขอสิทธิ์ทำกินก่อนได้ไหม โดยเฉพาะที่ดินแบบคทช ซึ่งเราจะได้ไม่ต้องระแวงเรื่องจะถูกภาครัฐมาดำเนินคดี นี่ก็เป็นเรื่องที่พวกเรามากัน ทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยืนยันว่าเขาอยู่มาตั้งแต่บรรพบุรุษ อยู่มาก่อน ขนาดต้นมะขามเนี่ยอายุเป็นร้อยปีเนี่ยยังอยู่เลยเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นของเขาเองเขาทำกินมาที่นี่ แล้วก็กระดูกของบรรพบุรุษเขาเนี่ยก็ยังฝังอยู่ในที่ที่ดินทำกินไปขุดพบได้เลยแล้วก็ไปพิสูจน์เลยว่าเป็นกระดูกนานตั้งแต่กี่ปี เนี่ยมันเป็นหลักฐานพิสูจน์หมดก็เลยอยากจะบอกว่าการที่ได้รับสิทธิ์คตช.ขอให้รับไปก่อน แต่ประชาชนเนี่ยยังจะต้องสงวนสิทธิ์ที่พึงจะได้ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเขาอยู่ก่อนอยู่มีการประกาศป่าสงวนอุทยานหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ รัฐต้องให้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินกับพวกเขามันถึงจะยุติธรรม และการไปวัดคตช.บางที่ก็วัดตกหล่นวันนี้ก็โชคดีมากมาเจอท่านปลัด ท่านก็ดูแลให้หมดเลยแล้วก็รับปากที่จะไปแก้ไขปัญหาในส่วนที่ตกหล่น ส่วนชาวนางพญามีปัญหาเรื่องการสัญจรเพราะว่าต้องผ่านเส้นป่าปรากฏว่าถนนไม่มีก็ไปใช้วิธีล่องเรือเป็นชั่วโมงกว่าจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปเรือล่มเสียชีวิตกันทุกปีเลย ก็วันนี้ก็มาร้องเรียนท่านปลัดก็ขอให้ใช้มาตราสิบเก้าให้ตัดแนวให้อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้ชาวบ้านสามารถมีทางเดินได้ขณะเดียวกันก็ฝากประชาชนว่าช่วยดูแลป่าด้วยอ๋อติดตามแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้เราได้มีการวางวางคนที่รับผิดชอบโดยตรง เมื่อกี้ท่านปลัดก็มอบเอ่อคนชื่อคุณมรกต นะให้ดูแลในจังหวัดอุตรดิตถ์ว่าถ้าเกิดมีประชาชนเดือดร้อนยังไงก็ให้รับเรื่อง ประการที่สองเลยเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้จดชื่อนะครับและเบอร์โทรศัพท์ของผู้เดือดร้อนแล้วก็บอกว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวจะต่อสายตรงติดต่อโดยตรงเลยครับ